อันนี้ไม่มีอะไรครับฉันเช็คผมเฉยๆฮะ ครับก็หลังจากตอนนั้นนะครับก็ที่ ย้อนความไปครับพี่กุ๊กประมาณ 2,000 นานไปประมาณ 2,000 ต้นๆไม่ใช่มามี่
ใจเย็นฮะ พวกเราเพิ่งจะพันกว่าปีเอง
ตอนนั้นครับเราก็เล่นดนตรีกันครับเล่นกลางคืนกันนะครับตอนนั้นนี่เราใช้ชื่อวงกลางคืนว่า April
โอ้โห เอพริลผมจำได้ว่า พี่เอ็ดดี้เป็นคนตั้งชื่อนี้
ใช่ครับตอนนั้นนี่
พี่เอ็ด7 วิ
member All Star มากครับพี่กุ๊กมีใครบ้างนะฮะ โอเคผมขอโทษ
ครับผม
มีตอนนั้นนะครับก็จะมี PSD Jetsetter นะครับตำแหน่งตีกลองนะครับแล้วก็มีพี่หมู Jetsetter เล่นเบส แล้วก็มีผมกับพี่กุ๊กนะครับเล่นคีย์บอร์ดแล้วก็กีตาร์ นักร้องนำครับก็เป็นพี่คาโตะด้วยนะฮะ ซึ่ง ได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่า line up เหล่านี้ ทุกคนได้ดิบได้ดีทุกคน
ล้วนแล้วแต่ได้ดี
จนช่วงนั้นครับก็พี่ๆเขาก็ได้ออกอัลบั้มกันออกซิงเกิลกันเราก็เหลือกัน2คนหันมามองหน้ากันแบบ เฮ้ยพี่เราควรแต่งเพลงบ้างไหมวะ
ครับผมซึ่งตอนนั้นจริงๆมีเริ่มแต่งเพลงแล้วหรือยังนะ
เรา ยังครับ
เราคิดทีหลังหลังจากที่เขามี contract มีอะไรกันบ้างแล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าเอาเรื่องจริงเลยเคยเกิดจากว่ามีผู้หญิงจะบินไปเรียนต่างประเทศใช่ไหม
<coughs> ครับผม
แล้วพี่ก็จะแต่งเพลงให้
ครับผม
ก็เลยพี่กุ๊กก็ส่งเพลงแรกมาปุ๊บแล้วแกให้ผมฟังผมว่า เราได้แค่นี้
ครับผม
นะครับตอนนั้นก็แบบส่งเพลงไปส่งเพลงกันมาใช่ไหมมันเกิดเป็นเพลงขึ้นมาหลายเพลงมากเลยช่วงนั้นพี่กุ๊ก
ครับ จำได้ว่าตอนนั้นยังอยู่ที่บ้านเก่าอยู่ห้องบ้านแม่เป็นห้องนอนเล็กของผมแล้วก็แต่งเพลงแล้วก็ส่งกับพี่นัตตี้ไปมาเนี่ยทาง
ครับ
MSN ถ้าใครที่พอจะ
ที่บอกว่าปี 2000 เนาะ
จำได้รู้จักนะฮะ MSN มาเป็นตัวลูกกระตุน ไม่ทันหรอครับ ผมอยากเห็นหน้าคนพูดมากเลยว่าคนพูดไม่ทันหน้าตาเป็นยังไง ก็ได้มาประมาณ 2-3 เพลงตอนนั้นที่แบบเฮ้ยเป็นรูปเป็นร่างพอ ไม่มีคนไม่ทันจริง
ครับ
พอเป็นรูปเป็นร่างบ้างนะฮะก็คือหนึ่งในนั้นก็จะมีเพลงที่ชื่อว่าเพลง ตอนนี้ชื่อเพลงตอนนั้นแล้วกันตอนนั้นชื่อเพลงว่ากลับบ้านกันไหม
อืม
แล้วก็จะมีแบบมีสองสามเพลงที่เราไม่ได้ใช้ด้วยนะฮะ
ครับก็ยังอยู่ในสต็อกอยู่
ก็จะมีแบบ ใช่ฮะมีเพลงแบบอะไรนะ เท่านั้นเองมีเพลง จำชื่อไม่ได้พี่นัตตี้
จันทร์ของใจแม้ไกลห่างอะไรเงี้ยครับที่ทำกันในช่วงนั้นครับแล้วก็
โอเคครับผม เสนอค่ายด้วยเสนอค่ายด้วย
ครับแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็เขาก็เงียบไปเลย
ครับ
เขาน่าจะอาจจะไม่ได้รับเมลหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจตอนนั้น
ผมเพิ่งมารู้ตอนโตนะครับว่ามันคือการปฏิเสธอย่างสุภาพ
อ๋อครับผม อะไรนะฮะ เน็ตหลุดอ๋อสมัยก่อนโมเด็มมันอาจจะไม่เสถียร
พอเราได้เพลงกลับบ้านกันไหมแล้วเนี่ย นะครับเราก็ พยายามหาคนมาร้องไกด์ แบบอยากให้เขาแบบถ่ายทอดอารมณ์ให้ดีมากๆเลยแล้วก็
ครับผม
ได้เจอนักร้องคนหนึ่งมาครับ
ครับผม
แล้วนักร้องคนนั้นเขาก็ ให้เกียรติมาร้องใน
ขอเสียงให้กับพี่ตู่ภพธรสุนทรยานกิจครับ หวังว่าเสียงนี้จะดังไปถึงเขานะครับเพราะวันนี้เขาไม่ได้มา
ครับก็ขอบคุณมากที่มาช่วยอัดร้องวันนั้น
ครับผมก็ขอเสียงให้กับพี่ตู่ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เฮ้ยมุกนี้ใช้ได้ว่ะ อุตส่าห์เตรียมมา
<laughs> ก็เลยวันนี้จะเอาเวอร์ชั่นแรกของเพลงกลับบ้านกันไหมให้ฟังกัน
โอ้ยเพลงนี้ผมจำได้ผม
ร้อง
นอกจากเขียนส่งให้คุณแล้วผมยังมีอาจารย์อีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
ชื่ออาจารย์ไก่สุธีผมเขียนส่งไปเลย
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
อาจารย์ไก่สุธีน่าจะอยู่แถวแถวนี้แหละฮะอยู่ข้างบนเมื่อกี้เห็นนะใช่อาจารย์ไก่ก็คอมเมนต์มาเลยว่าไอ้ช่วงที่บอกว่าอยู่กับฉันแม้ช่วงสั้นๆจะได้ไหมผมจำได้ติดตาเลยว่าพี่ไก่บอกว่าทำไมอะของกุ๊กสั้นเหรอ
อยู่ข้างบนครับตะกี้เห็นแวบๆหมายถึงช่วงเวลามันสั้นเกินไปใช่ไหม
ไม่รู้ว่าทำไมพอบอกว่าอยู่กับฉันแม้ช่วงสั้นๆหมายถึงว่ากุ๊กเป็นคนช่วงสั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็ได้แต่อึ้งไปแล้วก็คิดว่าเพลงนี้ไม่คงแย่จริงแหละ
<laughs> เฮ้ยผมได้หนึ่งคอมเมนต์เหมือนกันตอนนั้นพี่ไก่ถามว่าตอนนั้นผมอัดกองจริงแล้วด้วย
อะไรฮะ ครับผม
พี่ไก่ถามว่าอันนี้ demo เหรอ
ซึ่งอัดจริงแล้ว
อัดจริงแล้วครับแต่ว่าขอบคุณพี่ไก่วันนั้นมากสิ่งที่พี่ไก่บอกมัน รู้เลยว่าอ๋อเราทำไม่ถึงเว้ย
ใช่
จริงๆมันเขาพี่เขาถึงได้คอมเมนต์ตรงๆแบบนั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่ไก่มานะที่นี้ด้วยเพราะว่าเขาอยู่ที่นี่
ครับ
ครับผม
ครับ
พี่ไก่จาก Lido Connect นะฮะ
กลับบ้านกันไหมเวอร์ชันแรกครับ
ผมไม่ชอบเสียงนี้ขอเปลี่ยนก่อน
<laughs> รอบที่แล้วก็อย่างนี้
ผมขออนุญาตร้องเพลงนี้แทนพี่ตู่ภพธร กลับบ้านกันไหม ถ้าหากเธอไม่มีที่ไป กลับด้วยกันไหม หากว่าเธอจะพอสนใจ ออกจากตรงนี้ที่มันวุ่นวาย หลบไปพักที่มันสบาย หลบไปพักผ่อนคลายอยู่ด้วยกัน แม้คืนวันนี้ มีผู้คนรอบกายร้อยพันแต่เธอ คนนี้ คือคนเดียวที่ใจต้องการนั่งมองท้องฟ้าที่ทาแสงจันทร์ จะดูหนังฟังเพลงด้วยกัน แค่ให้ฉันมีเธออยู่ข้างกาย ก็ค่ำคืนนี้ มีเสียงเพลงจะเบาจะดังก็ยังเหงา ใจ มีผู้คนรอบกายยังไงก็ไม่เหมือนเธอมาอยู่ด้วยกัน อยู่กับฉันแม้ช่วงสั้นๆจะได้ไหม ไม่สั้นนะครับ ก็ค่ำคืนนี้ ฉันไม่มีเธอเคียงข้างกายก็ไม่เหลือใคร ชีวิตฉันก็คงเดียวดายและคงเช้าตายลงไปทุกที แค่คืนนี้มีเธออยู่ อยากจะขอให้เธออยู่ ด้วยกัน กลับบ้านกันไหม อยากจะถามตอบตามหัวใจ กลับเลยได้ไหม ก่อนเวลาจะผ่านพ้นไป หากเธอเองนั้นจะพอสนใจ แค่จับมือฉันและสบตาใกล้ๆและบอกให้รู้ว่าจะอยู่ ด้วยกัน ช่วยบอกกับฉันให้ได้สุข หัวใจ ช่วยตอบคำถามที่มันอยู่ ข้างใน อยากจะรู้ว่าเธอจะ กลับด้วยกัน ไหม